ตั้งชื่อว่า Don't drink เนี่ยคิดว่าอ่ะ Don't drink ก็คืออย่ากินนะ เราบอกเขาไปก่อน
คือไล่ลูกค้าไปเลย
<laughs> ให้ให้เขา
ไม่ต้องมา คุณพี่คือใครคะ ซับซ้อนอยู่ซับซ้อน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จินจิพาทุกคนมาเช็คอินที่นี่อีกแล้วนะคะ คาเฟ่ที่เป็น pet friendly ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะกับที่นี่เลยค่ะ Don't drink ค่ะ ที่นี่นะคะเป็น pet friendly ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วการตกแต่งเนี่ยมันกิ๊บเก๋ยูเลกาเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเป็นสถาปนิกแบบเท่สุดๆ แล้วก็รักหมามากๆเลยข้างในก็เลยจะแบบโอ๊ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ ไปกันเลยค่ะกับ Jerhigh Check In ค่ะ ตอนเข้าก็ไม่มีคนช่วยนะคะคุณพี่ ว้าว เข้ามาข้างในนะคะ การตกแต่งแบบสไตล์ loft เท่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟกันเลย อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มาสั่งกาแฟตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เคาน์เตอร์นั่นเองค่ะ มีอะไรแนะนำไหมคะ กาแฟดริป
ถ้าตอนนี้แนะนำเป็นตัวเคนยาครับ
เคนยาเหรอคะ มันจะเป็นยังไงอะคะ
จะให้ความสดชื่นซับซ้อนครับ จะมีกลิ่นเพชร
สดชื่นซับซ้อน
ใช่ครับ
สดชื่นแต่เรามีความสดสับสนแบบกินแล้ว <laughs> นะคะได้เลย ตัวนี้เลยค่ะ เอาเอาที่แนะนำเลย ว้าว นี่นะคะเป็นกาแฟดริปนะคะ ที่ทางบาริสต้าเลือกจริงๆนะ มันสดชื่นแล้วก็ซับซ้อน
เป็นไงบ้างครับจันจิซับซ้อนไหม กาแฟรสชาติเป็นไงบ้าง
คุณพี่คือใครคะ ซับซ้อนอยู่ซับซ้อน นี่พี่เทนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เทนดีกว่าเดี๋ยวขอจิบกาแฟแป๊บนึง อร่อยค่ะ ใครเป็นคอกาแฟก็ต้องลองนะคะเคนยา และนี่นะคะก็คือพี่เทนเจ้าของที่นี่เลยค่ะ Don't drink อ่าถามถึงพี่เทนก่อนดีกว่าพี่เทนเป็นเพื่อนสนิทกับพี่กบของเรา สวัสดีพี่กบผ่านกล้องค่ะพี่กบสวัสดีค่ะ พี่เทนบอกว่าพี่กบเป็นคนแบบน่ารัก เป็นคนน่ารักแล้วเป็นที่รักของเพื่อนๆนะคะ พอพูดถึงก็รู้ร่าเริงแจ่มใสเลยทันทีอ่ะพูดถึงที่นี่ดีกว่าค่ะ
เป็นเพื่อนกัน
จริง ๆ มันเป็นออฟฟิศแต่ทำไมเราถึงมาทำเป็นคาเฟ่แล้วตั้งชื่อว่า Don't Drink ค่ะ
คือตอนแรกเราเราสร้างตึกนี้ครับเสร็จแล้วบริษัทเดิมเนี่ยมันมี Coffee Corner อยู่
อือฮึ
นะครับแล้วก็เห็นน้องๆทุกคนก็กินกาแฟ พอเรามีโอกาสที่จะมาสร้างตึกของเราเองเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะมีร้านกาแฟสำหรับพนักงานด้วยนะ เราก็เลยทำ corner เล็กๆ ตอนนี้ฮะที่เนี่ยเป็นเหมือนกับเซิร์ฟพนักงานตอนแรกก็คือก็ยังไม่คิดว่าจะเป็น
อือฮึ
Public นะครับก็พอตอนหลังเราก็เริ่ม ขายแล้วเริ่มมีคนมาแล้วเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะคนแถวนี้ก็เริ่มอยากจะกินกาแฟด้วย
เพราะมีคน รอบๆมาซื้อ
คนก็เริ่มเดินเข้ามา ตอนแรกเขาไม่คิดว่าที่นี่จะเปิดแบบ Public
ค่ะ
เขาก็เปิดประตูถามว่าขายคนข้างนอกไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเอ๊ะรู้สึกเอ๊ะคนข้างนอกเขาก็เขาก็อยากมาของเราใช่มี
อ๋ออ๋อ reaction อืม
action เหมือนกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าโอเคลองเราลองเราลองทำดีกว่า ก็เลยเปลี่ยนเป็น Public บ้าง ก็เลยเริ่มเริ่มที่จะทำให้มันเป็นจริงจังมากขึ้นนะครับตั้งชื่อว่า
อ่า
Don't Drink เนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านทำกาแฟเลย คือเป็นศูนย์เลย ผมกับทางภรรยาก็ไปเรียนด้วยกัน ร้านเราก็พยายามจะทำให้เป็น professional เพราะฉะนั้นมันจะมี expectation หรือความคาดหวังของลูกค้าเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีความคาดหวังปุ๊บเนี่ยเราน่าจะต้องตั้งชื่อให้เขาไม่ต้องคาดหวังเยอะ ก็เลยคิดว่าอ่ะ
อ๋อ
don't drink ก็คืออย่ากินนะ อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเหมือนกับเราบอกเขาไปก่อน
คือไล่ลูกค้าไปเลย
<laughs> ให้ให้เขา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 รู้ตัวก่อนว่า
ไม่ต้องมา
เอ้ย มันอาจจะไม่ดีอย่างอย่างที่ you คิดนะอะไรประมาณนี้เราก็เลยพยายามจะ
ค่ะ
บอกลูกค้าไปก่อนไม่ให้ expectation สูง พอเราทำ don't drink ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มมีกระแสในระดับหนึ่งว่าเอ้ยคนก็สนใจ
ค่ะ
แล้วก็กาแฟเราก็เริ่มเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งนะแล้วก็เราก็จะมีพวกเรื่องของ co-working space หรือว่าพื้นที่ที่ให้ลูกค้าทำงานเพราะปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มากินข้าวอย่างเดียว
ใช
นะครับบางทีเอาน้องหมามาแล้วเขาก็อยากจะทำงานด้วยเนี่ยมันก็เลยมีความต้องการที่มากกว่ากาแฟแค่แก้วเดียว
่ ค่ะ อืมอืมอืม
จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเป็น pet friendly นะ เราเห็นว่ามันน่ารักดีปุ๊บเนี่ยเราก็ถ่ายรูปลงโซเชียล
อืมอืม
พอถ่ายรูปลงโซเชียลปุ๊บคนก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเอาหมามาได้ไหมคะเราก็เราไม่ติดอยู่แล้วฮะเพราะเราก็รักสุนัขอยู่แล้วเราก็เลยให้เขามาได้
อืมอืมอืม
มันก็เลยกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ สไตล์ของพี่เทนในการออกแบบ
เป็น modern ส่วนใหญ่จะเป็น modern นะ
modern อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบว่าของตกแต่ง อันนี้ก็เป็นห้องแบบประชุมใช่ไหมคะ
ใช่บางทีห้องอันนี้ก็อาจจะเอาไปทำเป็นเหมือน co-working space ฮะ
อืม
บางทีลูกค้าก็มี meeting อ่ะก็มาที่นี่
แบบว่านอกจากจะมาธรรมดาแล้วมีแบบจัดปาร์ตี้อะไรจริงจังไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็เราก็จะมีจัดปาร์ตี้ถ้าเกิดเป็น daytime เราก็จะจัดปาร์ตี้ที่นี่
คนทำได้แต่ของสัตว์เลี้ยงมีใครเคยมีแล้วใช่ไหมคะ
มีนะมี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 น้อง
meeting
ที่เขาจัดเป็น birthday
อ๋อ
แล้วก็จะปิดเป็นห้องนี้เลย แล้วก็จะมีพวกไอศครีมมา แล้วก็เป็น birthday party
มาในส่วนของนี้เรียกว่าเมนซา
เมนซ่าใช่
แปลว่า canteen เป็นภาษาเยอรมันนะคะเมนซ่าก็คือจะเป็นส่วนที่จะให้น้องๆออฟฟิศมาทานอาหารที่นี่ได้พักกลางวันอะไรอย่างงี้มาทานอาหารตรงนี้ได้นะคะมีโต๊ะพูลด้วย
canteen ใช่ ใช่ ใช่แล้วระหว่างเบรกหรือว่าอะไรก็ก็เล่นพูลไปกินข้าวไปอะไร
อ๋อคือเราก็คือชิลๆเลยคือพนักงานอยากทำอะไรก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ถ้าอยากจะใช้พื้นที่บริเวณนี้
ก็คุยได้
คุยได้
คุยได้
ตรงนี้ก็กว้างดีเหมือนกัน
ที่จอดรถก็ได้ประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า คันนะครับก็คือจอดแพ็คหน่อยก็จะเป็นยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า
อืม
คันแต่ถ้าเกิดจอดหลวมๆก็ประมาณ สิบแปด คันประมาณนี้
ก็เยอะไม่น้อยเลยค่ะก็เป็นที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มาชมที่นี่รอบๆสถานที่เรียบร้อยแล้วนะถ้าใครสนใจอยากจะมาลองทานกาแฟเครื่องดื่มเบเกอรี่ต่างๆหรือว่าอยากจัดงานที่นี่ติดต่อไงได้บ้างคะพี่เทน
ครับ ครับก็ร้านอยู่ที่ซอยรามอินทราซอยห้าแยกสองนะครับหรือว่าจะ search ไปที่ Google Don't Drink ก็จะก็จะเห็น location เลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เทนมากเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องห่วงว่ามาที่นี่แล้วอาหารจะไม่แน่นนะแน่น จัดเต็ม ถ้าใครมาทานอาหารแบบนี้นะคะก็ต้องพกแบบนี้มาเลยค่ะนี่คือ Jerhigh Stick two in one ค่ะเป็นรส Chicken with Carrot and Spinach Bite นั่นเองสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ Jerhigh Official ค่ะ หาซื้อข้างนอกไม่มีนะออนไลน์เท่านั้นเอาไหมมานี่มา อ่ากัมมี่เอาอีกก่อนโอเค กินอีก บ๊อบบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ยังไม่อิ่มหรอลูกกิสโมมา ทูจ้าก่อน โอเค ทำได้ทุกอย่างเพราะมี Jerhigh Stick two in one ค่ะ จันจีนะคะก็ฝันว่าอยากจะมีสุนัขสีดำสักตัวหนึ่งเพราะว่าจันจีมีกิสโมสีขาวออกเทาๆ <laughs> แล้วก็จะมีบ๊อบบี้กับกัมมี่นะคะเป็นสีขาวดำแล้วค่ะและอีกตัวหนึ่งขอเป็นสีดำสนิทแล้วจันจีเคยไปเจอที่ตลาดรถไฟเป็นชเนาเซอร์สีดำสนิททุกคนรู้จักชเนาเซอร์ไหมคะจะเป็นสุนัขที่แบบหน้าหนวดๆพอดีเลยจันจิมีน้องตัวนี้มาฝากนะคะเป็นแชมป์ที่มาจากประเทศยุโรปนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นดีกว่าค่ะกับโดสในช่วง Super Dog ค่ะ หุยอยากได้อ่ะ
อโดสจุดเด่นของเขามีการเคลื่อนไหวที่สวยงาม อโดสได้แชมป์อยู่ประมาณ สี่ ประเทศนะครับ บอสเนีย มาจากมาดริด เอสปานา โมนาโค เป็น Inter Junior Champion ครับ สวัสดีครับ ผมฟินนะครับ เป็น handler เป็น all breed handler นะครับ สำหรับวันนี้ที่ที่จะมาแนะนำก็เป็นสุนัขพันธุ์ miniature schnauzer สีดำชื่ออโดสนะครับอโดสเขาก็มีจุดเด่นของเขา คือเขา มีการเคลื่อนไหวที่สวยงาม แล้วก็มีเส้นขนที่ หยาบมากครับ เพราะว่าของชเนาเซอร์บางตัวเส้นขนจะไม่หยาบขนาดนี้
ชเนาเซอร์สุนัขพันธุ์เก่าแก่ ต้นกำเนิดเป็นสุนัขเลี้ยงแกะ ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเยอรมนี โดยคำว่าชเนาเป็นภาษาเยอรมัน มีความหมายว่าป่าค่ะคำว่าชเนาเซอร์จึงมีความเหมาะสมที่จะเรียกสุนัขที่มีหนวดเคราอย่างสุนัขสายพันธุ์นี้ ในสมัยก่อนพ่อค้าที่ต้องเดินทางในช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก นะคะ จะใช้น้องหมาสายพันธุ์ชเนาเซอร์เนี่ยคุ้มกันรถบรรทุกเทียมม้าในระหว่างเดินทางไปแต่ละหมู่บ้านเลย ขนาดตัวของน้องสุนัขเนี่ยไม่ควรจะใหญ่เกินไป เพราะต้องสามารถอยู่บนหลังคาของรถบรรทุกเทียมม้าขณะเดินทางได้ แต่ก็ต้องดุร้ายพอที่จะขับไล่พวกขโมยได้ด้วยเช่นกัน
อโดสได้แชมป์อยู่ประมาณ สี่ ประเทศนะครับ ก็มาจากบอสเนีย มาจากมาดริด เอสปานา กับโมนาโค เป็น Inter Junior Champion ครับแล้วก็แชมป์สุดท้ายก็เป็นของเมืองไทย ผมว่าน่าจะเป็นที่โครงสร้างกับการเคลื่อนไหวของเขาครับ เพราะว่าเขาจะมีการเคลื่อนไหวที่สวยงาม มีเส้นหลังที่ตรงที่แข็งเวลาเคลื่อนไหว ในมาตรฐานของชเนาเซอร์ประกวดเนี่ยคือเขาต้อง square ครับ ต้องกระชับ square จากเท้าเนี่ยถึงหัวไหล่เนี่ยกับอกเนี่ยถึงหลังตรงนี้ต้องได้สัดส่วนคือหนึ่งต่อหนึ่งจะไม่ยาวตัวไม่ยาวออก มาจากหัวไหล่เนี่ยคือมาตรงนี้ต้องต้องตรง จะไม่ไม่ slope ลงก้นไม่ยกขึ้น ลักษณะจุดเด่นของเขาเลยคือต้องมีเขากับขนตาด้านหน้า มีขนตาออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เราต้อง grooming ครับ ถึงจะเป็นทรงแบบนี้ มาตรฐานสายพันธุ์ของชเนาเซอร์ครับ กะโหลกเขาเนี่ยจะ โค้ง แบนราบ ครับด้านบนจะแบนราบความยาวของกะโหลกเนี่ย กับกระบอกปากเนี่ยจะเท่ากัน ลำคอก็แข็งแรงยาวพอสมควรให้ดูสมส่วนกับกับ balance กับตัวเขาส่วนหน้าอกก็เหมือนกันครับคือกว้างแข็งแรง แล้วก็ไม่รีบแบนขาหน้าก็จะต้องเหยียดตรง วางเท้าแล้วต้องตรงส่วนขาหลังก็เป็นมีมุมสำหรับด้านหลังพอสมควรครับไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป ขนเนี่ยเขามีขนเป็นขนสองชั้นนะครับขนด้านในเนี่ยจะเป็นขนนิ่มขนด้านนอกเนี่ยจะเป็นขนหยาบซึ่งพอเราจับแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าแตกต่างเพราะว่าขนด้านนอกเนี่ยจะจะหยาบแข็งมากหางก็ต้องตรงแล้วก็โคนหางใหญ่ปลายหางเนี่ยจะเล็กแล้วก็ตรงไม่โค้งงอสีตาจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือดำครับฟันก็จะเป็น scissor bite คือต้องสบกันลงต้องสบกันลงจะไม่ยื่นออกต้องสบเป็น scissor bite ในส่วนของฟัน ถ้าในในส่วนของการดูแลขนเนี่ยเราต้อง stripping ถึงจะมีประกวดหรือไม่มีประกวดเราต้อง stripping ขนออกครับเราต้องเอาขนชั้นในออกเพื่อให้ขนเขาหยาบขึ้นเรื่อยๆ หยาบแข็งขึ้นเรื่อยๆโดยประมาณก็อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้ง หรืออาทิตย์กว่าๆหนึ่งครั้ง ต้องเก็บตรงขนหยาบเนี่ยไว้ ให้หยาบขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าในมาตรฐานในการประกวดนะครับต้องเป็นขนหยาบยิ่งหยาบยิ่งดีครับถ้าสมมุติว่ากรรมการจับปุ๊บเนี่ยแล้วขนเขานิ่มใช่ไหมเขาสามารถแพ้ได้เลยส่วนนิสัยของชเนาเซอร์เขาจะเป็น สุนัขที่ค่อนข้างจะตื่นตัว คล่องแคล่วว่องไว alert มากแล้วก็มีประสาทหูที่ดีมากครับไวมาก คือเราต้องต้องฝึกเขายืนฝึกเขาเดินวิ่งไปกับวงกลมฝึกให้ให้เขายืนบนพื้นแล้วก็ยืนบนโต๊ะกรูมเพื่อให้กรรมการตรวจตัวนะครับเขาพอเขาทำดีเราก็เราก็ให้รางวัลเขาเขาก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ สามารถติดตาม ADOS แล้วก็สุนัขพันธุ์ชเนาเซอร์ได้นะครับที่ Facebook ของ มิสเตอร์ไมเคิลเฉินนะครับ
แล้ววันนี้นะคะทางรายการ Pet Lover by Jerhigh นะคะก็มี Jerhigh Hot Dog Bar มามอบให้กับทางพี่ฟินนะคะ ให้พี่ฟินเอาไปฝึกน้องๆได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เริ่มต้นปีกับกิจกรรมดีๆจาก Jerhigh ที่ส่งต่อความรักให้น้องหมาในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี กับที่แรกเลยที่ตัวแทนจากทีม Jerhigh มาส่งมอบอาหารและขนมให้กับบ้านรักหมาป้าพีน้องหมาที่นี่น่ารักมากๆเลยใครที่อยากส่งขนมและอาหารให้น้องๆก็ติดตามรายละเอียดที่เพจบ้านรักหมาป้าพีนะคะ และอีกหนึ่งที่ที่ทีม Jerhigh ได้มาส่งต่อความรักให้น้องหมาอิ่มท้องก็คือวัดสว่างภพอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะถ้าพูดถึงวัดสว่างภพอาจจะคุ้นๆกันใช่ไหมล่ะคะเพราะที่นี่เป็นบ้านหลังสุดท้ายของเจ้าไซเด็กวัดตัวตึงของวัดสว่างภพนั่นเองค่ะที่ทางรายการเคยนำเสนอเรื่องราวของน้องไปซึ่งตัวแทนจากทีม Jerhigh ก็ได้นำอาหารสุนัขและขนมจาก Jerhigh และดร ดี โอ จี มาส่งมอบให้กับทางวัดสว่างภพเพื่อให้กับน้องหมาวัดและน้องหมาในละแวกใกล้เคียงได้อิ่มท้องเช่นกันค่ะ
วันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ มามอบอาหารแล้วก็ขนมให้น้องสุนัขนะคะ ที่วัดสว่างภพแล้วก็น้องสุนัขที่อยู่บริเวณวัดนะคะ ได้อิ่มนะคะ ในส่วนของเอ่อการทานอาหารแล้วก็ขนมของ Jerhigh แล้วก็ดรดีโอจีค่ะ
เห็นน้องๆได้อิ่มท้องพี่ๆ Jerhigh ก็อิ่มใจค่ะครั้งนี้รายการ Pet Lover by Jerhigh ก็ขอเอาบุญมาฝากคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยนะคะและในครั้งต่อๆไปพี่ๆ Jerhigh และรายการจะไปทำกิจกรรมดีๆอะไรที่ไหนอีกเดี๋ยวเราจะนำมาฝากกันแน่นอนค่ะ
พี่เทนบอกนะคะว่าที่นี่มักจะมี Border Collie นะคะ มาเป็นลูกค้าประจำเลยค่ะ และตัวที่จินจิจะพาทุกคนไปเจอนะคะ เป็น Border Collie ซึ่งเป็นสายรีวิวรีวิวจัดๆจะไปรีวิวตามเพจต่างๆ มากมายเลยค่ะ แต่เขาไม่มีเพจเป็นของตัวเอง เขานะคะ คุณแม่จะเรียกว่าน้องเกรวี่แต่คุณพ่อจะเรียกว่าน้องเกริกวิทย์ ส่วนจันจิเรียกว่าน้องเกรวิทไปทำความรู้จักน้องเกรวี่หรือน้องเกิกวิทให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ กับช่วง Pet Star สี่ขาติดดาวค่ะ
Border Collie อะค่ะเขาเป็นหมาที่ฉลาดมีความคิด แล้วเขาก็จะมีความแบบคึกคักเกรวี่จะเป็นหมาที่ชอบเด็กได้เรื่องเลย มามาหาแม่มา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 นั่นแน่ พี่ยุ้ยนะคะกับน้องเกรวี่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Don't Drink ค่ะ ร้านประจำของเกรวี่ไปลูกไปไปไปเร็ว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  จริงๆแล้วน้องชื่อเกรวี่ค่ะ แต่ว่าเกริกวิทย์เนี่ยเป็นชื่อที่พ่อเขาอยากตั้งว่าแบบเอ้ยอยากมีชื่อจริงด้วย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรียกเนี่ยก็คือจะเรียกว่าเกรวี่แต่ว่าชื่อเกริกวิทย์เนี่ยพ่อเขาจะเอาไว้ลงในเพจ คนก็จะเข้าใจว่าเจ้าเนี่ยชื่อเกริกวิทย์ เกรวี่ก็มาจากที่ด้วยความที่เขาเป็นสีเทาอะค่ะ เราก็เลยหาอะไรที่มันเทาๆ ก็เลยแบบออกมาเป็นเกรวี่
แล้วเกริกวิทย์อะคะ
ก็เป็นกอไก่กับวอแหวน ก็ออกมาเป็นเกริกวิทย์เหมือนกัน ง่ายๆเลย น้องเกรวี่เป็น Border Collie นะคะเอ่อตอนนี้สามขวบแล้ว แล้วก็เป็นเพศชาย คนจะรู้จักจากส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเพจ Border Collie Club Thailand นะคะ ที่พ่อเขาคอยโพสต์อยู่ตลอด แล้วก็จะมีแล้วก็จะมี ไอ จี ของเขาอะค่ะด้วย ไอ จี จะเป็น gravy underscore border collie เวลาคนเห็นเขาเนี่ยก็จะแบบเขาจะมีท่าแปลกๆ ก็คือเวลาที่เขาหาวอะค่ะ หน้าตาเขาก็จะแบบดูเหมือนหมาที่ดุ แต่จริงๆ คือไม่ดุจริงๆ แค่แบบหาวเล่นๆอะไรเงี้ยเขาจะเป็นหน้าตาแบบขำๆของเขา ก็จะมีบางคนก็จำได้บางทีแบบออกไปทานข้าวข้างนอกบ้านเนี้ยก็แบบมีเสียงทักว่าแบบใช่คุณเกริกไหมก็จะเรียกว่าคุณเกริกเพราะว่าพ่อเขาจะใช้ชื่อนี้เวลาที่แบบออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะเกวี่เนี่ยเป็นเด็กที่ชอบคนชอบเข้าหาคนก่อนสายพันธุ์ Border Collie อะค่ะเขาเป็นหมาที่ฉลาดมีความคิดแล้วถ้าเกิดว่าไม่ฝึกให้เขารู้คำสั่งเนี่ยเขาก็จะดื้อ เขาจะเอาแต่ใจตัวเองแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าต้องต้องไปโรงเรียนแล้วแหละก็เลยพาไปโรงเรียน
ก่อนไปเป็นยังไง
โอ้โหซนมากจนพ่อเขาเกือบร้องไห้ <laughs> กลางคืนก็ไม่นอนแบบเล่นของเล่นชวนเล่นแบบวิ่งเล่นปิดไฟมืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบไม่ยอมนอนคือเป็นแบบเด็กด้วยความแบบสองสามเดือนค่ะสามเดือนสี่เดือนเงี้ยติดเล่นมากก็อยู่ที่โรงเรียนประจำไปเลยหนึ่งเดือนฝึกไปสองอาทิตย์กลับมาบ้านอันนั้นก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยโอ้โหได้เรื่องเลยคือแบบกลับมาแล้วแบบฟังคำสั่งได้ขับถ่ายเป็นที่นอนเป็นเวลาแค่สองสองอาทิตย์เองนะแล้วเราก็แบบเออใช้คำสั่งกับเขาเบื้องต้นได้เขาค่อนข้างที่จะเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยโอเค คือจริงๆช่วงสองปีแรกอะค่ะเขาจะค่อนข้างที่จะคึกมากด้วยความที่เขายังเป็นหมาเด็กอะค่ะเขาก็จะมีความแบบ คึกคักเวลาที่เขาเจอเพื่อนเจอคนหรือว่าเจอเด็กๆเพราะว่าเกรวี่จะเป็นหมาที่ชอบเด็กพอได้ยินเสียงเด็กปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอียงหัวมองหาว่าแบบเฮ้ยเด็กอยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย คือแบบเราอยู่กับเขาด้วยความแบบเขาเรียบร้อยแล้วก็เหมือนคนซะจนเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบไอสิ่งที่เขาทำมันดูแสบหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะให้อยู่นิ่งๆก็คือจะอยู่แล้วเวลาที่ยุ้ยทำขนมเขาก็จะให้เขานอนอยู่ในกรงของเขาใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะแบบคอยนั่งมองนั่งมองตลอดไม่ยอมหลับนะมองว่าแบบแม่จะเสร็จหรือยังอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาแบบบางที ท่าทางแปลกๆอ่ะก็คือว่าบางทีไปเจอหมาตัวโตๆเขาจะไม่ชอบเขาจะแบบกังวลแล้วหน้าตาก็จะแบบเหมือนขมวดคิ้วทำแบบคิ้วย่นๆแบบเครียดๆเลยอ่ะ คอยคอย คอย หมอบ ลุก คอยไปจริงๆเขาเขาค่อนข้างที่จะแบบฟังคำสั่งได้ได้พอสมควรโอเคหมอบลุก มามาหาแม่มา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 นั่นแน่ คือสุนัขพันธุ์นี้ค่ะด้วยความที่เขาเป็นเขาเป็น sheepdog นะคะเป็นแบบสุนัขแบบใช้งานเลี้ยงแกะก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็ฝึกฝึกอย่างเงี้ยค่ะฝึกให้เขาได้แบบได้คิดได้นู่นได้นี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้มีความแบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาถ้ามีเวลาค่ะก็จะพาเขาไปร้านกาแฟหรือร้านอาหารที่มีสนามหญ้าโล่งๆให้เขาแบบได้วิ่งเล่นหรือว่าแบบสวนสาธารณะอย่างเช่นสวนรถไฟหรือไม่ก็บึงหนองบอนอันนั้นน่าจะไปกันเป็นประจำเลย แล้วก็บางทีถ้าแบบพ่อเขาช่วงที่ว่างๆจากงานก็ลาพักร้อนไปทะเล ที่ประทับใจในตัวเขาอะก็คือว่าเสียคุณตาเสียคุณพ่อแล้วก็เสียน้องหมาตัวเก่าไป ในเวลาแบบเดือนเดียว แล้วตอนนั้นชีวิตก็ดาวพอสมควรแล้วเราก็เลยแบบเออต้องมีใครแบบสักคนเข้ามาช่วยแล้วแหละเราชีวิตเรามีหมามาตลอดชีวิตอะค่ะก็เลยได้เขามาพอได้เขามาแล้วเนี่ยเหมือนเขามาทำให้ความทุกข์ที่เราแบบ ที่เราดาวอยู่ตอนนั้นน่ะมันดีขึ้นมากๆเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาแบบ เขาเป็นความสุขของเรา ก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุน Gravy นะคะแล้วก็ขอบคุณคาเฟ่อย่าง Don't Drink หรือว่าอีกหลายๆที่ที่ที่เป็น Pet Friendly อะนะคะจริงๆแล้วอ่ะคือจะเรียกว่าพ่อแม่น้องที่พาน้องออกมาจากบ้านเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้นิสัยลูกเขาอยู่แล้วแหละว่าออกมาเนี่ยเขาจะควบคุมได้เพราะฉะนั้นขอแบบให้แบบวางใจว่าเออ การที่เป็น Pet Friendly เนี่ยมันจะไม่ได้สร้างความลำบากให้กับแขกหรือว่าลูกค้าท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงฝากติดตามน้องด้วยใน ไอ จี เขาอะค่ะในนั้นก็จะมีกิจกรรมบางทีก็แบบไปคาเฟ่ไปร้านอาหารหรือว่าบางทีก็จะแบบไปเดินสวนสาธารณะไปเจอเพื่อนๆไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ในนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ
และวันนี้รายการ Pet Lover by Jerhigh นะคะ ก็มี Jerhigh Fish Dry ค่ะทำจากอกไก่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Human Grade มอบให้น้องเกรวี่เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบไหมครับชอบไหมครับ
เกวี่ขอบคุณค่ะพี่ก่อน ขอบคุณครับ
ครั บ <laughs> นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักเชื่อฟังและแสนรู้ขนาดนี้ ก็รับไปเลยค่ะตำแหน่ง Pet Star สี่ขาติดดาว เย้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 
ขอบคุณที่ทำให้เราเป็น Pet Star สี่ขาติดดาว ขอบคุณค่ะ
แบบนี้มงต้องลงแล้วไหมเนี่ย
ถ้าใครที่เห็นน้องเกรวี่หรือว่าเกิกวิทย์แล้วรู้สึกชอบ ก็ฝากติดตามได้นะคะ ที่ Pet Lover by Jerhigh ค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเจนจีกิสโมกัมมี่และบ๊อบบี้แล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกด subscribe นะคะ ช่อง YouTube Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะ จะได้ดูย้อนหลังแล้วก็เบื้องหลังน่ารักน่ารักของเจนจีด้วยค่ะ บ๊ายบาย มั่ว